อันนี้ก็คือโต๊ะอเนกประสงค์ของเราโต๊ะฟุ๊บมีทุกอย่างที่เรากินข้าว ทำงาน แต่งหน้า ตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะทำทุกอย่างตรงนี้ โอเค กินข้าวแล้วบ๊ายบาย
Fantastic.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปข้างนอกกันไปซื้อชุดออกกำลังกาย แล้วก็ไปกินข้าว ไปซื้อของเข้าห้องเล็กน้อย ก็วันนี้เป็นวันที่จะใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้ากันเล็กน้อย ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วหลังจากไปไดโซะมาไปโอลิฟยังมา แล้วก็ไปซื้อข้าวเย็นมา ก็อันนี้คืออุ๊ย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 อันนี้คือของสัมภาระที่ซื้อมาเดี๋ยวจะมาเปิดฮอวันนี้ฮอทั้งวัน แล้วก็ซื้ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้าวมาเป็นไม่ใช่ข้าวหรอกเป็นต๊อกเขาก็จะใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็ใส่ถ้วยมาให้ถ้วยโฟมดูจากสีแล้วน่าจะเผ็ดอุ๊ยลืมซื้อนมไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมารีวิวกันว่ามีอะไรบ้างแสงมันมืดอะต้องด้านนี้ไหมรอแป๊บโอเคก็เดี๋ยวมาเปิดฮอก่อนแป๊บหนึ่งอย่างแรกก็จะเป็นสกินแคร์ตัวเซรั่มค่ะเป็นหนึ่งตัวเป็น Numbuzin number six Deep Sleep Mask ดูรีวิวมา <laughs> อันที่สองเป็นไดร์เป่าผมเพราะว่าที่นี่อุ้ยที่นี่อากาศเย็นแล้วผมมันแห้งค่อนข้างช้าไม่รู้ว่าขายนะโอลิเวียงก็เลยซื้อมาไม่รู้ด้วยว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ก็นั่นแหละซื้อมาละอันต่อไปเป็นซิปล็อกนะคะเอาไว้เก็บพวกแบบผลไม้ไม่ก็เอ่อเรียกว่าอะไรอะเนื้อสัตว์ที่ใช้แล้วอย่างเงี้ยแบบใช้ไม่หมดจริงๆจะซื้อ Tupperware ด้วยแต่ว่าในไดโซะค่อนข้างแพงก็เลยเดี๋ยวไปซื้อที่หมาดเอาอันนี้เป็นชั้นใส่พวกแบบสบู่ยาสระผมอย่างเงี้ยติดกับกำแพงได้เลยเพราะว่าที่นี่ไม่ให้เจาะเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกเวลาอยู่ในตู้อะแล้วก็ที่ห้อย ชึบโอ้ ที่ขัดตัว ถุงถนอมผ้า อันนี้เอาไว้ซักแบบถุงเท้า ใบเสร็จ แล้วก็กระเป๋าใส่เครื่องสำอางคือน่ารักมาก นี่เป็น detail แบบ Care Bear อยู่ตรงนี้เป็นหัวใจ น้อง Care Bear สีชมพู แล้วก็ขนม อันนี้เป็นที่ห้อยที่ใส่ฟองน้ำล้างจานแบบเกี่ยวกับไอตัวก๊อกเลย แล้วก็เป็นที่ใส่ดินสอ แต่ว่านี่จะซื้อมาใส่แปรงแต่งหน้า แล้วก็แบบอะไรที่เป็นแท่งๆ แค่นั้นหมดแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันนี้ช็อปอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำเล็บ เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูถ้าอัดได้นะ วันนี้เป็นวันที่สองเอ๊ะสามที่ Living Alone in Korea นะคะ วันนี้ plan เราก็คือไปทำเล็บมาก็คือทำเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนเช้ามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือทำการ์ดหาย เพิ่งนึกได้เมื่อวานเพราะว่าจะกดของแล้วแบบ เอ๊ะ บัตรหายไปไหน แล้วก็แบบย้อนอดีตได้ว่าลืมไว้ที่โอลิฟยัง ก็เลยไปเอาวันนี้ แล้วคือก่อนไปอ่ะ เมื่อคืนในท่องคำไว้เลยว่าแบบ เนี่ย เมื่อวานอะลืมไว้ลืมการ์ดไว้ที่นี่ท่องภาษาเกาหลีเลยนะ พอไปถึงปุ๊บพูดภาษาอังกฤษใส่เขา ความมั่นใจมันยังไม่มา เดี๋ยวต้องลองเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ไปทำเล็บร้านอยู่แบบแถวที่พักเลยแบบยี่สิบเก้าถึงอะไปทำมาเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือเล็บของเราโอ้นี่น่ารักมาก ไม่เคยทำสีโทนนี้เลยปกติจะทำแบบชมพู จริงๆอยากทำอีกโทนหนึ่งก็คือโทนสีน้ำตาลไปเลย แต่เดี๋ยวหาโอกาสแบบเขียวฟ้าน้ำตาลเนี่ยก็ยังมี plan ร้านทำดีมากทำแบบดีมากจริงๆอะคือปกติมีร้านประจำที่ทำที่ไทยอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เก็บ detail แบบหนังงานละเอียดเท่าที่นี่ที่นี่คือแบบละเอียดมากแบบขอบเล็บขอบหนังคือสวยมากดูเป็นแบบคนสะอาด เล็บคือสวยมากจริงๆ ราคาไม่ได้ต่างกับที่ไทยมากหมายถึงว่าร้านที่ทำที่แบบประจำอยู่แล้วราคาไม่ได้ต่างกันมาก ที่นี่แล้วแต่ลายลายที่ทำวันนี้เจ็ดหมื่นวอน ก็คือถ้าตอนมัดจำแบบจองคิวอะสองหมื่นวอนจ่ายไปแล้ว แล้ววันนี้จ่ายอีกห้าหมื่นวอน ก็ประมาณเกือบสองพันไหม ไม่ถึงไม่ถึง แต่ประมาณนั้น ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่มาก มั้ง แต่ว่าเขาดูแลดีจริงๆ ด้วยความที่ว่าช่างอะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วเราพูดภาษาเกาหลีได้แค่เนี้ย แล้วเขาพยายามสื่อสารคือมันน่ารักมากๆแบบ detail อะไรเอ่ยแต่ก็ยังโชคดีที่ทำเล็บบ่อย แล้วก็พอรู้ pattern ว่าแบบต่อไปมันคืออะไรเวลาเขาถามแล้วเราแปลไม่ออกอะเราก็พยายามทำความเข้าใจในหัวเราเองว่าเขาน่าจะหมายถึงอย่างนี้นะ แล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็กินข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้เรากินสปาเกตตี้ไป ซื้อมาจากที่มาร์ทมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่แบบแช่แข็งแล้วก็เอาไปเซตหนึ่งมันจะมีสองอันสองห่อ ก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ครีมซอส มันจะแบบชีสชีสนิดนึง แล้วก็ทอดเบคอนกับไส้กรอกใส่เพิ่มไป เพราะว่ามีแค่ครีมเลยจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องล้างจานกันนะคะ ไป ก็ไปซื้อข้าวมาเมื่อกี้ไปซื้อที่ร้านโปเกโบลส์มาห่างจากห้องประมาณแบบแปดนาทีเดินไป แล้วคือแถวนั้นของกินเยอะมาก ก็คือสามารถฝากชิปไว้ที่โซนนั้นได้แล้ว เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูเพราะว่าคลุกไปเรียบร้อย คือมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันชามใหญ่แบบ ใหญ่มาก นี่คือมือแบบใหญ่มากๆ แต่มันไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราโปเก้จะเป็นแบบเป็นข้าวแล้วก็เลือกท็อปปิ้งใช่ปะ อันนี้คือข้างล่างอ่ะมันเป็นผักสลัดหมดเลย แล้วก็ค่อย add topping เข้าไปอะไรเงี้ย ตอนแรกตักผักออก แต่พอชิมแล้วแบบ เอ้ย มันอร่อย มันต้องแบบ มันต้องคลุกแล้วกินอย่างเงี้ย มันอร่อยมาก ผักคือแบบกรอบๆเย็นๆนะ ราคาอันนี้หมดไปหมื่นหกสามร้อยวอน ถือว่าคุ้ม เพราะมันเยอะมาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะกินแล้วก็มีซอสศรีราชาด้วย ถ้าอร่อยก็จะกินเรื่อยๆ แต่ไม่สามารถกินได้ทุกวันนะแพง <laughs> แต่ถ้าเทียบกับปริมาณคือมันคุ้มมาก แต่อันนี้คือเจียมส์ไปก็จะถึงขั้นตอนซักผ้า เครื่องก็เป็นอย่างนี้ เป็นของ แอล จี นะคะ ก็อย่างแรกก็คือเปิดฝา <coughs> แล้วเราพกอันนี้มาจากที่ไทยแป๊บนึงนะ สิ่งนี้ Downy Gel Ball ซักผ้า อันนี้เป็นแบบตากในร่ม จริงๆที่นี่ก็มีนะ มีหลายสูตรด้วย แต่ว่าตอนแรกพกมาเพราะว่าไม่เคยซักผ้าไง แล้วก็โยนน้องคนนี้เข้าไปแบบลึกๆ แล้วก็โยนเศษผ้าเข้าไปถุงถนอมผ้าของเรา อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ ปิดฝา โอเค วันนี้ อันนี้คือแบบปกติ แล้วเนี้ยเป็นแบบซักแบบ speed ที่เหลือก็จะเป็นที่ไม่ค่อยได้ใช้ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็น Wools พวกแบบไม่ก็เสื้อในชุดชั้นใน lingerie ต่างๆ ส่วนอันนี้เป็นแบบบิดผ้า ก็จะซักแบบปกติเสร็จแล้วก็จะหมุนอันนี้อีกรอบนึง แต่วันก่อนอะซักแบบบูสไปแล้วเสื้อน่าจะแบบมันเป็นเสื้อไหมพรมค่อนข้างเยอะ บางตัวมันไม่ค่อยโดนน้ำ ก็เลยรู้สึกว่าซักแบบปกติดีกว่า วันนี้ก็จะพักแบบ speed หมุนปุ๊บ แล้วก็กดเริ่ม มันก็จะคำนวณอะไรของมันแล้วเครื่องก็จะทำงานนะคะ สักแป๊บหนึ่งให้มาถึงระดับเนี้ยมันก็จะคำนวณเวลาให้เราว่าประมาณกี่นาที ถ้าเป็น speed อะจะเร็วกว่าธรรมดา ถ้าธรรมดาจะเป็นชั่วโมงเลยมั้งรอบก่อนทำไป